พี่บูมพี่บูมมีคนถามว่าดำน้ำลึกแล้วเจ็บหูต้องทำยังไง
ทุกคนครับเวลาที่เราดำน้ำไม่ว่าจะเป็นสกูบ้าหรือว่า freedive นะครับถ้าเราดำลึกๆเนี่ยจะมีอาการเจ็บหู ซึ่งอาการเจ็บหูเนี่ยมี 2 แบบนะครับถ้าในกรณีดำลงเราจะเรียกว่า squeeze ส่วนถ้ากรณีดำขึ้นแล้วเจ็บหูเราจะเรียกกันว่าบล็อกครับ squeeze ขาลงเกิดจากแรงดันภายนอกมากกว่าแรงดันภายใน ดังนั้นวิธีการที่เราจะแก้ไขก็คือการเคลียร์หู มีด้วยกัน 4 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการกลืนน้ำลายบางคนก็จะหายเลยนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือการขยับขากรรไกรอย่างนี้ วิธีที่ 3 จะได้ผลดีที่สุดนะครับ เราเรียกว่าไวซาวาก็คือการหายใจเข้า บีบจมูกปิดปากแล้วพยายามหายใจออก ส่วนวิธีที่ 4 เป็นวิธีสำหรับคนดำ freedive นะครับ เราเรียกว่าฟรานเซล วิธีนี้จะยากหน่อยนะครับ คือพยายามพูดคำว่าเคในคอนะอย่างเงี้ย ทีนี้เราต้องปิดจมูกปิดปากแล้วพูดคำว่าเคแบบนี้ครับ ถ้าทำถูกอ่ะลมมันจะออกหู